สวัสดีครับพี่ๆเมืองดอกคูณฟาร์มนะครับวันนี้ก็ บรรยากาศยามแลงนะครับพี่ๆกับผมเอาไม้มา แบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับพี่ๆโอ้ช่วงนี้ก็บรรยากาศดีเลยนะครับพี่บ้านน้อยน้องก็กำลังจะเสร็จนะครับกำลังจะ หาตังทำหน้าต่างนะครับพี่ๆนี่วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันไม้นะครับพี่ๆผมให้ดูนะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับพี่นะครับขออนุญาตนะครับเริ่มจากนี่ ต้นแรกนะครับต้นนี้นะครับพี่ต้นนี้เป็นสายพันธุ์เขาแกะนะครับนี่ต้นนี้เป็นสายพันธุ์เขาแกะนี่นะครับ ลักษณะของเขานะครับพี่ก็จะเป็นใบบิดงอนะครับใบบิดงอดอกแดงนะครับดอกดกนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใบของเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือน เขาของแกะนะครับพี่ๆก็จึงเป็นที่มาที่เขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์เขาแกะนะครับพี่ๆนี่ต้นนี้นะครับใครสนใจนะครับพี่ๆก็เป็นสายพันธุ์เขาแกะนะครับต้นนี้น้องขออนุญาตขายอยู่ที่450 บาทนะครับรวมจัดส่งให้แล้วนะครับพี่ๆนี่ แล้วก็จะมีเซตนี้ก่อนนะครับพี่ๆนี่เซตนี้นะครับ เซตนี้3ต้นนะครับพี่เซตนี้3ต้นนะครับ3ต้นนี้นะครับเป็นลูกของราชินีพันดอกนะครับพี่ๆเป็นลูกของราชินีพันดอกนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอา รูปต้นแม่ขึ้นให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอารูปต้นแม่ขึ้นให้ดูนะครับเหตุผล ที่เขาเรียกว่าทำไมถึงเป็นราชินีพันดอกนะครับเพราะว่าสายพันธุ์นี้ก็คือให้ดอกดกมากเลยนะครับให้ดอกดกมากนะครับ แต่ว่าตอนเด็กเนี่ยค่อนข้างที่จะถ้าเปรียบเทียบกับอย่างเงี้ยครับสายพันธุ์อาราบิคัมนะครับค่อนข้างที่จะโตช้านะครับพี่ค่อนข้างที่จะโตช้านะครับพี่ก็ถามว่าคนนิยมไหมนะครับคือเป็นไม้อมตะครับพี่ๆคือเป็นไม้อมตะคือ ทุกบ้านนะครับถ้าเล่นชวนชมนะครับก็จะมีสายพันธุ์ราชินีพันดอกนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับหรือนักเล่นบอนไซก็จะนิยมเอาสายพันธุ์นี้นะครับไปเข้าลวดนะครับหรือไปจัดสวดทรงให้เป็นลักษณะของบอนไซนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวเราผมขออนุญาตเอารูปขึ้นมานะครับ ก็เป็นของราชินีพันดอกนะครับ3ต้นนี้นะครับน้องขออนุญาตขายอยู่ที่850 บาทรวมจัดส่งนะครับ3ต้นนะครับพี่ครับ นี่ ชุดต่อมานี่ครับพี่นี่ ไม้2ต้นนี้ก็คือว่าเป็น เขาเรียกว่ากำแพงเศรษฐีนะครับพี่กำแพงเศรษฐีนะครับไม้ชุดนี้นะครับพี่ ไม้ชุดนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่า ชื่อของเขาเนี่ยก็คือกำแพงเศรษฐีนะครับพี่เป็นจัดอยู่ในไม้สายพันธุ์ตระกูลฮอลแลนด์นะครับพี่นี่ลักษณะของเขานะครับจะแปลกๆนะครับพี่แปลกๆยังไงพี่ดูฮะ เป็นคล้ายๆพญานาคเลื้อยนะครับพี่เป็นคล้ายๆพญานาคเลื้อยเป็นแผงเป็นแผงนะครับพี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ถือว่าจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นไม้สะสมนะครับหายากพอสมควรเลยนะครับพี่ๆนี่ โอ้โห ถามว่าดอกเป็นยังไงนะครับตัวนี้เป็นดอกสีแดงแล้วก็ดกมากด้วยนะครับเป็นดอกสีแดงเข้มแล้วก็ดกมากด้วยนะครับพี่ นี่ อันนี้อีกต้นหนึ่งเป็นต้นที่สองนะครับกำแพงต้นที่สองนะครับพี่ นี่โอ้ลักษณะสวยงามมากเลยฮะ เห็นไหมฮะ สองต้นนี้นะครับพี่สองต้นนี้แพ็คคู่นะครับน้องขออนุญาตขายอยู่ที่1,800 บาทรวมจัดส่งนะครับพี่ 1,800 บาทรวมจัดส่งนะครับเพราะว่าไม้แบบว่ามีเอกลักษณ์แล้วก็ค่อนข้างหายากเลยนะครับพี่นี่ ดอกสีแดงนะครับดอกสีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปต้นแม่ขึ้นโชว์ให้ดูนะครับพี่ จัดอยู่ว่าแบบว่าหายากมากเลยนะครับพี่นี่ สวยงามมากเลยครับสวยงามบรรยากาศก็ดี นี่นะครับเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางสวยๆไว้นำโชคนะครับพี่ๆชวนชมคนก็นิยมเอาไปปลูกเป็นไม้มงคลอยู่แล้วนะครับพี่ๆยิ่งถ้าเรามีไม้แบบนี้นะครับควรน่าสะสมนะครับพี่นี่น่าสะสมมากเลยฮะ นี่ ก็ อย่างนี้ครับพี่หรือว่าถ้าแยกต้นนะพี่นะถ้าแยกต้นนะครับน้องขออนุญาตขายอยู่ที่ 1,000 กับ 50 บาทนะครับพี่ถ้าแยกนะครับต้นละ 1,050 บาทนะครับพี่หรือถ้าเป็นแพ็คคู่ก็ 1,800 บาทนะครับพี่เพราะว่าน้องต้องเพิ่มค่าจัดส่งให้พี่ๆนะครับพี่นี่ใครสนใจแบบไหนก็สามารถ ติดต่อมาได้เลยนะครับพี่แต่น้อง จริงๆใจน้องอยากให้ไปด้วยกันแพ็คคู่ครับพี่เพราะว่า ไม้เขาเป็นคู่กันนะครับพี่ไม้เขาเป็นคู่กันนะครับหรือว่าพี่ๆสะดวกแบบไหนก็ สามารถทักทายมาได้นะครับ ID Line ก็ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับพี่ ตัวนี้นี่เขาเรียกว่าสายพันธุ์อาราบิคัมนะครับพี่ชื่อของเขาก็คือก๊อตจิครับพี่ครับชื่อของเขาก็คือก๊อตจินะครับพี่ครับ ไม้ชุดเนี้ยนะครับเป็นรากตะขาบนะพี่นะไม้ชุดเนี้ยเป็นรากตะขาบผมขออนุญาตเลื่อนให้ดูก่อนนะครับพี่นี่เป็นรากตะขาบนะครับรากตะขาบคืออะไรเห็นไหมฮะ นี่ รากตะขาบคือรากที่เราแต่งขึ้นมาใหม่นะพี่นะเห็นไหมฮะมันจะดูสวยงามกว่ารากที่เป็นรากธรรมชาตินะครับมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับพี่ก็อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวน้องให้ดู อย่างเงี้ยครับเขา มันมีรอยมีแผลมีอะไรเนี่ยพี่ๆไม่ต้องตกใจนะครับพี่คือ น้องอ่ะตอนแรกอ่ะน้องกะจะปลูกเองทั้งหมดเลยนะครับพี่เพราะว่าเป็นไม้ที่น้องคัดไว้นะครับแต่ทีนี้ว่าน้องก็แต่งรากนะครับพี่แต่งรากนะครับพอพี่ๆเอาไปปุ๊บพี่ๆสามารถเอาลงปลูกได้เลยไม่ต้องตกแต่งอะไรเลยนะครับพี่ไม่ต้องแต่งรากไม่ต้องอะไรละเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่น้องได้มีการแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับพี่เห็นไหมฮะทุกต้นนะครับน้องได้มีการแต่งรากให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ก็เป็นสายพันธุ์ที่ดอกสีชมพูนะครับ ดอกสีชมพูผิวออกเขียวๆขาวๆนะครับพี่เห็นไหมฮะสีผิวจะออกเขียวๆขาวๆนะครับลักษณะก็คืออ้วนนะครับพี่อ้วนเตี้ยนะครับก็ใครที่ชอบสายนี้นะครับก็เป็นสายน่ารักน่ารักนะครับพี่นี่เป็นสายอ้วนเตี้ยนะครับใครชื่นชอบนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับไอ้ไม้ชุดเนี้ย ไม้ชุดเนี้ยน้องขออนุญาตขายแบบว่าเป็นคู่กันนะครับพี่น้องอยากให้ไปเป็นคู่กันนะครับพี่เพราะว่าถ้าเกิด ทีละต้นอย่างเงี้ยก็คือมัน จะยาวไปนะครับพี่ๆหรือว่าพี่ๆอยากได้แบบว่าบางทีอยากได้ต้นเดียวอะไรเงี้ยก็สามารถ ทักทายน้องมาได้เลยนะครับทักไลน์น้องมาได้เลยนะพี่นะแต่ว่า ในวิดีโอเนี้ยนะครับน้องขออนุญาตขายเป็นคู่ก่อนนะครับพี่โอเค นี่นะครับพี่เป็นคู่ที่หนึ่งนะครับพี่คู่ที่หนึ่งเนี่ย จะใหญ่ที่สุดนะครับพี่คู่ที่หนึ่งจะใหญ่ที่สุดนะครับพี่นี่เห็นไหมฮะผมให้ดูคู่ที่หนึ่งฮะเห็นไหมฮะ โอ้ กิ่งสวยรากสวยครับพี่กิ่งสวยรากสวยนะครับพี่โอ้โห เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ กิ่งมันดูกิ่งแบบว่าอ้วนแค่ไหนพี่เปรียบเทียบนิ้วโป้งผมครับลองเปรียบเทียบนิ้วโป้งผมดูครับพี่ กิ่งเขาอ้วนกว่านิ้วโป้งผมอีกนะครับนี่นะครับ อันนี้คือ นี่นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับพี่นี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะโอ้โหดูคู่ที่ดูต้นนี้ คือรากเนี่ยระบบรากเนี่ยเขารอบหมดเลยนะครับพี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ พี่เห็นตรงรูตรงนี้ไหมครับตรงนิ้วโป้งผมเนี่ยฮะตรงนิ้วโป้งผมเนี่ยฮะมันจะเป็นช่องใช่ไหมครับพี่ เวลาที่เราเอาไปปลูกเนี่ยอีกไม่เกินสัก6-7 เดือนปีหนึ่งผมให้อย่างช้า1 ปีนะครับพี่รากเขาก็จะชิดกันหมดเลยนะครับพี่เพราะว่าเขาโตขึ้นนะครับเดี๋ยวผมแทรกรูป รุ่นพี่เขาให้ดูนะครับพี่จะได้ดูเป็นตัวอย่างเนาะอันนี้คือคู่ที่1นะครับพี่คู่ที่1เนี่ยผมขออนุญาตขายอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับพี่รวมจัดส่งนะครับถามว่าไม้ไซส์นี้ใหญ่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบขนาดให้ดูนะครับ นี่นะครับพี่ๆถามว่าไม้ไซส์เนี่ยใหญ่ขนาดไหนนะครับพี่ไม้ไซส์เนี่ยใหญ่ขนาดไหนนี่นะครับพี่ลองเทียบกับโค้กนะครับขนาด 1.25 ลิตรนะครับพี่ใหญ่กว่าขวดโค้กอีกนะครับพี่ใหญ่กว่าขวดโค้กอีกนะครับพี่นี่ผมขออนุญาตไปต่อกันคู่ที่2เลยนะครับผมให้ดูนี่ คู่ที่2ต้นที่1นะครับพี่นี่ ต้นเนี้ยนะครับต้นเนี้ยจะออกกิ่งล่ำๆนะครับพี่กิ่งล่ำๆแล้วก็มีลักษณะกิ่งฝอยๆเนี่ยเยอะนะครับสำหรับต้นนี้นะครับพี่ต้นที่1นะครับพี่ ส่วนระบบรากแล้วก็ คือรากเขาอ่ะสวยทุกต้นเลยครับพี่นี่ รากเขาสวยทุกต้นจริงๆครับพี่ผม ไม่ได้โมเมนะครับพี่ไม่ได้โมเมนะครับก็พยายามจะถ่ายให้ดูทุกมุมนะครับพี่เห็นไหมฮะ กิ่งเนี่ยจะออกเป็นต้นเนี่ยจะออกเป็นหัวฟูๆนะครับเป็นอ้วนแต่ว่ากิ่งฟูนะครับคล้ายปะการังนะครับ ต้นที่2นะครับชุดที่2ต้นที่2ต้นนี้นะครับก็คืออ้วนมากนะครับพี่ อ้วนมากนะครับกิ่งล่ำอ้วนพี่ดูฮะ กิ่งเขาสั้นเตี้ยก็จริงครับ แต่ว่าใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีกอะพี่โอ้โหส่วนระบบรากก็แน่นอนฮะแน่นอนก็คือผมคัดมาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ อันไหนที่มันดูไม่สวยดูไม่อะไรนะครับผมก็ คัดออกแล้วนะครับ กลุ่มที่ไม่ค่อยสวยนะครับผมก็คัดออกแล้วนะครับพี่ชุดนี้ก็คือแบบว่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่คู่ที่2นะครับเปรียบเทียบขนาดใหญ่แค่ไหนนี่นะครับคู่ที่2นี่นะครับผมขออนุญาตขาย 1,200 บาทรวมจัดส่งเช่นกันนะครับพี่นี่ต่อมานะครับพี่ก็ต้อง สวยเหมือนกันนะครับเป็นชุดที่3สวยเหมือนกันนะครับผมให้ดูแต่ว่าสายเนี่ยจะเล็กลงมาหน่อยนะครับพี่ดูเปรียบเทียบเห็นไหมฮะ เล็กกว่าหน่อยนึงนะครับพี่เล็กกว่าหน่อยนึงนะครับนี่ถามว่า ระบบรากระบบกิ่งอะไรเหมือนกันไหมเหมือนกันเดะเลยครับพี่เห็นไหมฮะนี่ฮะโอ้ผมลืมบอกไม้ชุดเนี้ยสามารถออกดอกได้แล้วนะครับพี่เห็นไหมฮะ ไม้ชุดเนี้ยเขาออกดอกแล้วนะครับพี่ไม้ชุดนี้ออกดอกแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องดอกนะครับพี่ๆว่าเขาออกดอกหรือยังนะครับพี่ ชุดที่3เนี่ยระบบรากเนี่ยก็โอ้โห ระบบรากเนี่ยดีเลยนะครับดีคือดีทุกชุดนะครับผมมั่นใจระบบรากมากเลยนะครับพี่เพราะว่า ผมเป็นคนปลูกเองทำเองกับมือนะครับพี่เรารู้ว่าระบบรากเราเป็นแบบไหนนะครับพี่ชุดนี้นะครับชุดนี้เขาจะเล็กลงมาหน่อยนะครับน้องขออนุญาตขายนะครับพี่ชุดที่3 1,000 บาทนะครับพี่นี่ ชุดที่4นะครับพี่ ชุดที่4ต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้โอ้โหก็เหมือนเดิมครับ รากดีกิ่งอ้วนนี่ต้นนี้สวยมากเลยนะฮะรากดีกิ่งอ้วนนะครับพี่ก็ นี่ชุดที่สำหรับชุดที่4นะครับ2ต้นนี้นะครับต้นนี้ก็คือโอ้โหอ้วนมาก อ้วนมากเลยนะครับพี่ นี่ โอ้โหต้นนี้ ต้นใหญ่มากเลยนะครับกำไม่หุ้มเลยนะครับพี่กำไม่ถึงครึ่งเลยนะครับผมขออนุญาตวางนะครับพี่เพราะว่า ผมถ่ายคนเดียวนะครับก็กลัวหล่นนะครับพี่ถ้าหล่นไปเดี๋ยวกิ่งเดี๋ยวรากหักกิ่งหักนะครับเดี๋ยวเสียหายได้นะครับพี่ ชุดที่4นี่น้องขายขออนุญาตขายนะครับ 1,000 บาทรวมส่งเช่นเดียวกันนะครับพี่แล้วก็ชุดที่5ฮะ ชุดที่5ชุดนี้นะครับชุดสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับพี่ชุดสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตขายนะครับชุดนี้นะครับ 1,000 บาทเช่นเดียวกันนะพี่นะ 1,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับพี่ดูโอ้โห คือไม้ก็มันพอๆกันเลยครับพี่ๆไม้เนี่ยพอๆกันเลยนะครับพี่นี่ชุดนี้โอ้ต้นนี้ จี๊ดมากจี๊ดมากต้นนี้จี๊ดมากเลยฮะ คือต้นไม้เนี่ยอายุ เท่ากันนะครับอายุเท่ากันเพราะว่าเป็นไม้แปลงเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าราคาต่างกันหน่อยนึงนะครับเพราะว่า ไซส์เขาต่างกันหน่อยนึงนะครับแต่ไม่ใช่ว่าต่างกันเยอะนะครับพี่ๆเพียงแต่ว่าผมเห็นสมควรว่าพอมันเล็กกว่าหน่อยนึงเนี่ยเราควรจะลดลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ เขาแกะนะครับพี่นี่ไม่ว่าจะเป็นเขาแกะนะครับ หรือว่ากำแพงเศรษฐีนะพี่นะกำแพงเศรษฐีนี่นะครับ สายสะสมไม่ควรพลาดเลยนะพี่นะกำแพงเศรษฐีนะครับนี่ หรือว่าลูกราชินีพันดอกนะครับ พี่ลูกราชินีพันดอกนี่นะครับสามต้นนี้โอ้โหคุ้มๆเลยนะครับ ก็เป็นกอจีรากตะขาบนะครับกอจีรากตะขาบนะครับนี่ ใครสนใจนะครับ พี่ก็สามารถแคปให้น้องได้เลยนะครับ พี่แคปรูปที่ชอบให้น้องได้เลย แล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ พี่นี่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเดิมนะครับ พี่ไลน์น้องอยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ พี่หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ใครสะดวกแบบไหนให้ติดต่อแบบนั้นนะครับ พี่วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พี่เฮ้ย